สาม วิธีเล็กๆ ที่ทำให้ครอบครัวใกล้กันมากขึ้น เราไม่จำเป็นต้องรอวันหยุดยาว ไม่จำเป็นต้องพร้อมแล้วค่อยพาครอบครัวไปเที่ยว เราสามารถสร้างเวลาได้ในชีวิตประจำวัน เช่น กินข้าวเย็นพร้อมกัน พูดคุยเรื่องเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน ปิดมือถือหรือวางงานชั่วคราว เพื่อฟังลูกเล่าเรื่องโรงเรียน นัดวันทำกิจกรรมเล็กๆ เช่น ปลูกต้นไม้ ทำอาหาร ดูหนัง หรือเล่นกีฬา โทรหาพ่อแม่ผู้สูงอายุบ่อยๆ แม้แค่ไม่กี่นาที ก็ทำให้ท่านอุ่นใจ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้เมื่อทำซ้ำๆ จะกลายเป็นความทรงจำที่ดี และผูกพันลึกซึ้งกว่าของขวัญราคาแพง ให้เวลาในแบบที่มีคุณภาพ เวลาอย่างเดียวไม่พอ ต้องเป็นเวลาที่มีคุณภาพ คือเวลาที่เราอยู่ตรงนั้นอย่างเต็มที่ ไม่ใช่แค่ตัวอยู่แต่ใจคิดถึงงาน หรือเล่นโทรศัพท์ไปด้วย ลองตั้งกฎเล็กๆ เช่น เมื่ออยู่บ้าน เท่ากับไม่เช็คอีเมล หรือกินข้าว เท่ากับไม่จับโทรศัพท์ เพื่อให้ทุกนาทีที่อยู่กับครอบครัว เต็มไปด้วยการสื่อสารและความใส่ใจ ห้า ครอบครัวคือที่